ว่ากันว่าซัดดัมเหยียโหดแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าในสายตาของคนอิรักยุคนั้น ยังมีคนที่น่ากลัวกว่าซัดดัม คนที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ และมีความสุขกับการเห็นเลือด และความเจ็บปวดของมนุษย์แบบโรคจิตครับ เขาคือลูกชายคนโตของซัดดัมครับ ชื่อของเขาคืออูเดย์ ฮุสเซนครับ อูเดเปรียบเสมือนเจ้าชายรัชทายาทที่บ้าคลั่งครับ เขาโตมาพร้อมกับอำนาจล้นฟ้าที่พ่อมอบให้ และเขาก็ใช้อำนาจนั้นในการเปลี่ยนกรุงแบกแดดให้เป็นสนามเด็กเล่นนรกของเขา วีรกรรมแรกที่โลกต้องจารึก คือตอนที่เขาดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติอิรักครับ ปกติประธานโอลิมปิกเขาก็ต้องสนับสนุนนักกีฬา ให้กำลังใจ พัฒนาวงการกีฬาใช่ไหมครับ แต่อูเดไม่คิดแบบนั้นสำหรับเขาการแข่งขันกีฬาคือการรบ และถ้าใครแพ้คือกบฏครับ อูเดสร้างคุกส่วนตัวไว้ที่ชั้นใต้ดินของสำนักงานโอลิมปิก